อ้ายขอพ้อหน้าจัก
หน่อย
เลิกงานนัดกันปากซอย ให้ออกมาคอย
ที่เก่า ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ประมาณ 3 โลมั้งนะ 3 โลฮะ ลูกหนึ่ง พี่น้อยชั่งเลยพี่น้อย ดูนะครับ 3 กิโลนะฮะ คิดว่า เปิ๊บ โอ้ย ขาดขีดเดียวนะครับ ได้ 3 โล ว้า โอ้ สุดยอดมากเลยอะ มันนะฮะ ทุกลูกนะ รับประกันละ รับประกันความมันนะฮะ ฟักทองพันลายข้าวตอกฮะ 1 ไร่นะครับ ปลูกสองซอง ซองละ 450 บาทนะครับ สองซอง 900 บาทต่อ 1 ไร่นะฮะ การลงทุน ปุ๋ยยาก็ไม่บังคับนะฮะ ก็รับซื้อถึงสวนเหมือนกันนะครับ แบบวันนี้เลยนะฮะ วันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 8 บาทนะครับ 8 บาทนะ ใครออกทิ้ง 10 ตันก็ตาเหลือกเหมือนกันนะฮะ
ใช้โทร
ศัพท์ใจให้พอ
ขอเดือนละครั้ง
ได้บ่
อ้ายขอเวลา
พบกัน เมื่อแลงว่างบ่
อ้ายขอพ้อหน้าจัก
สักหน่อย
ก๋วยเตี๋ยวร้านเดิม
ปากซอย
อย่าให้ใจลอย
คอยนา
อ้ายเป็นเจ้า
มือ
อิ่มท้องบ่ต้องหาร
กัน
ได้สบตา
เป็นรางวัล
ก็ขึ้นสวรรค์แล้ว
แล้วใจคนคอย สุดยอดนะครับ วันนี้วันที่นะครับ วันที่ 24 นะครับ มกราคม พ.ศ. 2500 นะครับ 65 นะครับ ตอนเช้าเลยนะ ตัดตั้งแต่ตี 4 ฮะ น้าชัยก็มาเฝ้ารอนะครับ เก็บผลผลิตนะครับ ถือว่าโชคดี วันนี้ถือว่าโชคชัยนำรวยรวยนะครับ
พ้อกันอยู่ในเมืองกรุง อยากให้ช่วยกันพยุง ความฮักความหวังที่รอ ใช้โทรศัพท์
โดดน้ำ
ดูแลใจคงไม่
ดีพอ
ขอเดือนละครั้งได้บ่ อ้ายขอเวลาพบ
กัน
เมื่อแลงว่างบ่ อ้ายขอพ้อหน้าจักหน่อย ก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมปากซอย อย่าให้ใจลอย
คอยนา
อ้ายเป็นเจ้า
มือ
อิ่มท้องบ่ต้องหารกัน ได้สบตา
เป็นรางวัล
ก็ขึ้น
สวรรค์แล้วใจคนคอย ครับ ประสบความสำเร็จแล้วครับ วันนี้ถือว่าได้เก็บผลผลิตของเกษตรกรนะฮะ ครับอย่าลืมอย่าช้านะฮะทุกท่านเลยนะครับ 0650878035 0650873719 ฮะทักเล็กทักไลน์มานะฮะ